ยังยังแม่
เขาเขานัดกันก่อนเขามาเขานัดกันก่อนบ่ายยอ
วายย่อเลยอ่ะเตรียมตัวอ่ะสามเดี๋ยวคอยที่สามสองหนึ่งนะ
เขานัดกันบ่ายยอ เดี๋ยวกดไลค์ก่อน
โอเค เริ่มหรือยัง เริ่มหรือยังคะ โอ้ยกล้องแบบแหงนหน้ามาก งงมาก สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เสียงมีไหม เสียงมีปะ
ดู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 ฉัน
เอาเอาเอาแหงนได้กันเลยสวัสดีค่ะ test test
สวัสดีค่ะ ขออนุญาตมากดไลค์ก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ไมค์ดังไหมคะ
กดกดแล้ว
เครื่องเสียง
test ค่ะ test ไม่ดังไหมคะฮัลโหล
test test โอเค ของนี้ดังแล้ว พี่ติ๊กลองพูดดู
test test ค่ะฮัลโหล
ของพี่ติ๊กไม่ดัง
Hi
เซ
ไม่ ไม่ดังไม่ดัง ของพี่ติ๊กไม่ดัง
เปิดแล้วนะ
อ่ะมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ฮัลโหล
คุณ ดู skill การด้านของหญิงพี่สิคะ
มาแล้วเนาะโอเค
โอเค พี่ขานไม่ดังไหมลอง test ดู
ดังค่ะ ดังแล้วค่ะ
โอเค มาทุกอันแล้ว สวัสดี 14 คนดูเปิดไลฟ์เข้ามาก็มี 14 คนดูเลย
สวัสดีค่ะเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เรา
อ่ะเรามา ทำความ เคารพกับ <laughs> กับกับแฟนเพจก่อน อ่ะสามสองหนึ่งสวัสดี
ค่ะ
สวัสดี
ดีค่
ค่ะ
ค่ะ
ะ
วันนี้เรามาแบบสวยงาม เพราะเรามาสามสาวนะคะ
ใช่ค่ะ
สามสาม
วันนี้พบกับนะคะ
โบค่ะเอาเอาใช่ไหมเนี่ย
เซลล์หนูตีค่ะอ้าว
ค่ะสำหรับท่านที่เข้ามาแล้วนะคะ รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ
วันนี้เราก็พิเศษพิเศษเหมือนเดิมสวัสดีพี่เบียร์สวัสดีพี่เบียร์ค่ะ
ขยับเข้ามาอีกเหรอ
เอาบอกให้เราขยับไม่ไม่มาด้วยกันอ่ะ
อ่ะมา
อ่า
อ่ามาค่ะมาค่ะ
ไหนไหนพี่เบียร์
สวัสดีพี่เบียร์ค่ะ
อืม
พี่เบียร์เป็น VIP ของอ๋ออ๋อผู้จัดการเบียร์
ผู้จัดการเบียร์แล้วค่ะ
ผู้จัดการที่ชัวโตโยต้าชัวร์ยโสธรนะคะ
ผู้จัดการที่หล่อเหลาที่สุด
พี่ว่าถอยดีกว่า
ถอยถอยถอยไปไหน
อืม ถอยนี้อืมนะคะ
อ่ะถอยลงมานิดนึงเนาะ โอเค มันดูใหญ่
อืม
ๆ ไปนะคะ
ใช่ค่ะ ปกติมันก็ใหญ่อยู่แล้วค่ะ ในส่วนของ
อะไรใหญ่คะคุณพี่
พุงค่ะ
โอเค
โอเคค่ะสำหรับท่านที่เข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยวันนี้เราก็มาพร้อมกับความสนุกและก็โปรโมชั่นแคมเปญดีๆ
ค่ะ
เช่นเคยนะค
ใช่
ถูกต้อ
ะ
ค่ะวันนี้นะคะ
งค่ะ
และมีข่าวสารมาแจ้งเยอะแยะเลย
เรามี ใช่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการออกรถนะคะ หรือว่าจะเป็นการออกอีเวนต์ต่างๆ ตามชุมชนหรือว่าตามหมู่บ้านนะคะ เรา
อืม
ในการออกแต่ละทีเนี่ยเราจะมีโปรโมชั่นต่างๆ ซึ่งลูกค้าเนี่ยสามารถติดตามทางเพจของเราได้เลยนะคะว่าจะมีโปรโมชั่นอะไร
ใช่ใช่ ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ
บ้างนะคะ
ค่ะอันดับแรกเราต้องแนะนำตัวก่อนค่ะพี่ติ๊ก
อ๋อค่ะ
อ่า เริ่มต้นเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ เซลลพี่ขานค่ะ ขอ
สวัสดีค่ะ
โอ้ลืมไป
เซลเซลหนูติ๊กนะคะ
สวัสดีค่ะ MC บอมแบมค่ะ อยากเป็น อ่า วันนี้ก็แนะนำตัวให้รู้จักกันเรียบร้อยแล้วสำหรับท่านที่ดูไลฟ์สดนะคะ ดูให้จบนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวจะฝากช่องทางการติดต่อเห็นเซลล์สวยๆ แบบนี้อยากคุยด้วยนะคะ
ค่
จ้ะ
ทัก
ะ
add Facebook ส่วนตัวมาก็ได้
ศูนย์แปดสามหนึ่งสี่สามแปดหนึ่งสี่เก้า
ได้ค่ะ
เรารีบฝาก
ค่ะ
ศูนย์เก้าหนึ่งแปดหกสามแปดเก้าเก้าสามค่ะ
เลย เขาฟังไม่รู้เรื่องหรอกพูดเร็วขนาดนั้นน่ะ
อืม อ่ะ วันนี้เรามีอะไรมาฝาก
เยอะแยะมากมายเลยค่ะ
ทุกท่าน ในส่วนของ ให้คุณพี่ก่อนเหรอคะ
อ่ะ มีของวันนี้เรามีของรางวัลค่ะพี่ขานเรามีอะไรบ้างนะคะ พี่
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว
อ่าเดี๋ยวให้พี่ติ๊ก
เดี๋ยวน้องติ๊กจะช่วยจับ
เอามาโชว์นิดนึง
วันนี้นะคะ
เอามาโชว์ก็จะเป็น
อ่าวาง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 อ่า มีของรางวัลมาแจก เช่นเคยนะคะสำหรับลูกค้าที่แชร์นะคะ
ค่ะ
เราให้สองรางวัลแรกก่อนนะคะ
อืมนี่ไง อันนี้มันเหมาะกับพี่ขานสุดๆ ที่กำลังจะออกเดินทางไปมอบความสุขให้กับพี่น้องแถว
อ่ะ ให้กับ แถวไหนคะ
บ้านพรเจริญค่ะ
อ่าบ้านพรเจริญ เดี๋ยวเจอพี่ขานอยู่ที่นั่นนะคะ
ค่ะ
อ่ารางวัลแรก
ติ๊กว่าอันนี้แต่แต่ว่าน้องติ๊กคิดว่าตัวนี้ก็น่าจะเหมาะกับพี่ขานนะคะ
โอ้ใช่ค่ะ
อืม
อันนี้ก็ใช่
เครื่องครัวเครื่องครัว
ครัวค่ะเครื่องครัว
เพราะว่าเป็นครัวคุณขาน
แค่นี้เหรอคะ ไม
อ๋อแค่นี้แหละแค่นี้แหละอ่า
่
เรานะคะของรางวัลที่เรานำมาแจกวันนี้นะคะ ก็จะเป็นแว่นตาที่อยู่กับพี่ขานนี้เลย แล้วก็ชุดนะคะ
ค่ะ
เครื่องครัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมีดที่ปอกขนมมีดหลาย ๆ ไซส์นะคะ แล้วก็จะมีเป็นพัดลมนะคะ พกพาอันนี้ก็เหมาะออกบูธนะ
ใช่ค่ะเหมาะกับอากาศร้อนๆนะคะตัวนี้อ่ะ
อ่าอ่า อ่าพัดลมนะคะ และก็ยังมีอันสุดท้ายอะไรคะพี่ติ๊ก
ตัวนี้พัดลมนะ ตัวนี้จะเป็นรู้สึกว่าจะเป็นเอ่อ
เครื่องดูดฝุ่น
อ่ะเครื่องดูดฝุ่น
เครื่องดูดฝุ่นไร้สายนะคะ อันใหญ่เลยอ่ะรางวัลใหญ่รางวัลใหญ่เดี๋ยวรอช่วงท้ายๆ
ใหญ่พอไหมคะ
เอ
ใหญ่พอแล้วใช่ไหมคะ
อเป็นการล่อลูกค้า
ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณยูจากสมุทรปราการค่ะวู้จากสงขลาก็มีนะคะ พี่ติ๊ก
ทั่วประเทศเลยค่ะ
อ่ะ เรามาเริ่มแจกของรางวัลสองรางวัลแรกกันก่อนดีกว่าไหม อ่ะ รางวัลแรกเป็นแว่นตาสุด
โชว์แว่นหน่อยนะคะ โชว์แว่น
กิ๊บเก๋
โชว์
ที่พี่ขานกำลังใส่อยู่นะคะ ขาสีขาวนะคะ เลนส์สีดำแบบนี้ อ่ะขายแว่นละหนึ่ง
เหมาะกับอากาศร้อนๆแบบนี้นะคะ กันแดดได้ดีมาก ๆ เลย
อ่า
งานรีวิวสินค้าต้องเข้าแล้วแหละ
อ่ะสำหรับลูกค้านะคะที่เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์แล้วนะคะ AI กำลังจะสุ่มปักหมุดนะคะ ให้กับลูกค้าที่เข้ามาคอมเมนต์ให้กับเราวันนี้ รับแว่นตากันแดดสุดชิคแบบนี้ไปเลย คนแรกคนแรกมาแล้วค่ะ เอาคนแรกนะคะ AI ปักหมุดให้กับลูกค้าคุณพลจากจังหวัดสระบุร
สระบุรีค่ะ
ี คุณพลคะรับแว่นตา เออทำงานหลายหน้าที่หลายหน้าที่หน่อย
มีหลายหน้าที่ค่ะ
คุณพลแคปแว่นตาพี่ตาพี่ขานนะคะสามสองหนึ่ง
ค่ะช่วย
action
รบกวนโผล่หน้าไปนิดนึง
โอเค จบไลฟ์อย่าลืมทักแชทเข้ามาที่เพจโตโยต้าน่าเจริญของเรานะคะ อะ ต่อไปพี่ติ๊กมาฝากของไว้กับบอมแบม อยากให้ฝากโปรโมชั่น
อะเอ่อโปรโมชั่นนะคะ ตอนนี้นะคะเอ่อช่วงหน้าฝนแบบนี้
เราเป็นชุลมุนชุลมุนยังไงก็ไม่รู้เนาะ ดูวุ่นวาย
ช่วงหน้าฝนแบบนี้นะคะเอ่อน้องติ๊กเนี่ยจะขอฝากโปรโมชั่นกับทางเอ่อสำหรับเอ่ออาชีพเกษตรกรนะคะ กลุ่มอาชีพเกษตรกรกลุ่มใหม่เลยนะคะ ก็คือโปรโมชั่นพิเศษเลยนะคะ เริ่มต้นออกรถเพียง 800 บาทนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถกระบะรถเอ่อกระบะแต่งซิ่ง หรือว่าจะเป็นในส่วนของคอกนะคะ ซึ่งจะเป็นคอกเสริมเอ่ออุปกรณ์ทางเกษตรกร หรือว่าจะเป็นคอกวัวเสริมแต่งช่วงล่างนะคะ
ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตู้ทึบ
ตัว ใช่ค่ะ ตู้ทึบตู้เย็นหรือว่าจะเป็นในส่วนของรถคอกนะคะ แล้วก็มีเสริมแต่งช่วงล่างบรรทุก 3 ตัน 5 ตัน ในส่วนของแหนบเพลาลอยตัวนี้นะคะเอ่อทางเรานะคะก็เอ่อเริ่มต้นเลยนะคะ ออกรถเพียง 3,800 บาทนะคะ
ว้า ว
ซึ่งโปรโมชั่นนี้นะคะพิเศษสุดๆเลยไม่ว่าเอ่อคุณลูกค้าเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรหรือกลุ่มอาชีพใดนะคะ ที่มีความต้องการกับเอ่อรถประเภทดังกล่าวนะคะ ก็สามารถแวะเวียนเข้ามาสอบถามโปรโมชั่นนะคะ ที่โตโยต้าอำนาจเจริญ หรือว่าจะทักมาทางเพจโตโยต้าอำนาจเจริญของเราก็ได้นะคะ
อ่า ขอบคุณค่ะ โปรโมชั่นดีๆ แบบนี้พี่ติ๊กมามอบให้ในวันนี้นะคะ
ค่ะ
และยังถือรางวัลใหญ่ด้วย
ใช่ค่ะ ยังมีรางวัลใหญ่รางวัลใหญ่ยังไม่ออกนะคะ ใหญ่ใหญ่พอใช่ไหมคะ
อ่า เนี่ยเราเหมือนมาเป็นขายของแล้วนะเปิดไลฟ์กันเองดีกว่า
ขายรถหรือว่าเราขายรางวัล
อ่ารางวัลต่อไปนะคะ เป็นพัดลมนะคะไอกำลังสุ่มปักหมุดให้กับลูกค้านะคะ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้เรานะคะ คอมเมนต์ด้วย แชร์แล้วขอบคุณค่ะ อะ คุณนุชจากกาญจนบุรี หัวใจหัวใจมารัวๆ
ช่วงนี้หัวใจส้มมาแรงนะคะ
อ่า นิดนึงเนาะ
เราอย่าพูดเรื่อง
นิดนึง
เราอย่าพูดเรื่องนี้กันเลยค่ะ
อ๋อโอเค
อ๋อปักเข้ามาแล้วค่ะ ขอแสดงความยินดีกับคุณ
ไหน เรา
เรา
เรา เรา
เรา
ไหน
ขอโทษค่ะ
จังหวัดเชียงใหม่นะคะ
อ่า
ถ้าออกเสียงผิดเอ่อขออภัยด้วยนะคะ
ขออภัยคุณเราด้วยนะคะจากจังหวัดเชียงใหม่จ้า
ค่ะยังไง ค่ะยังลือย่าอย่าลืมทักแชทนะคะ ต้องทักแชทมาด้วยนะคะ
ว้า ลูกค้าเรานี่ แฟนเพจเรานี่อยู่ไกลมากเลยนะ
มีทั่วประเทศเลยค่ะ
ใช่แล้วน่ารักมาก ๆ ขอบพระคุณค่
ขอบพระคุณมากมาก
ค่
ะ
ๆค่ะ
ะ
อะสองรางวัลไปแล้วแม่ อันนี้ก็เตรียมให้กดเหลือเกิน อันนี้เราต้องเก็บก่อน
อ่าเก็บแล้วนะคะ
อะ AI ก็ต้องช่วยนะคะ
อะอย่างอย่างที่อย่างที่บอกไปนะคะ
ค่ะ
วันนี้นะคะเรามีกิจกรรมนะคะ ก็คือจะหอบหิ้วความสุขหรือว่ารางวัลนะคะ แล้วก็
ค่ะ โปรโมชั่น
เอารถใช่เอารถนะคะ ไปให้ลูกค้าชมนะคะ ที่ตลาดนัดบ้านพรเจริญนะคะ
เรียกได้ว่าส่งมอบความสุขให้ถึงที่เลยนะ
ก็จะมีในส่วนของ
อ่าอำเภอ
ค่ะ
คะ
อะไรคะแม่
อำเภอชานุมานค่ะ
อ่าอำเภอชนุมานนะคะ พบกับบูธ
ค่ะ
ของพี่ขานอ่าแจ้งข่าวสารนิดนึงนะคะว่ามีอะไรบ้าง
ค่ะเป็นในส่วนของพี่ขานแล้วก็ทีมทีมงานนะคะจะไปด้วยกันนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าหากลูกค้าดูอยู่นะคะ สนใจอยากจะมาสอบถามรถนะคะ ก็สามารถเข้ามาทักทายพูดคุยกับเราได้นะคะ ก็จะมีรถในส่วนของรถกระบะนะคะ ไปให้ลูกค้าชม แล้วก็สามารถทดลองขับได้ที่ตลาดนัดบ้านพรเจริญนะคะ ก็จะน่าจะถึงประมาณ 15 15นาฬิกาค่ะ
ค่ะ
อ่ามีอะไร
ยังไงก็คุณลูกค้า
มีอะไรฝากไหมคะ
ทางโซนนั้นนะคะ ก็ใครสนใจสามารถแวะเวียนเข้ามาพูดคุยกันเข้ามาสอบถามรายละเอียดรถกันได้นะคะ
ใช่ค่ะ
อะ คนคอมเมนต์เข้ามาหัวใจส้มเยอะมากงงมาก
อืม
สุดปังเยอะมากเห็น
ค่ะ
ค่ะ
ทุกคอมเมนต์นะคะ
ค่ะ
เหมือนรู้เลยค่ะว่าหิวส่งแฮมเบอร์เกอร์มาให้ด้วย
อืม
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณมาก
ค่ะ
ๆ ค่ะ
อ่าเรายังเหลืออีกสองรางวัลนะคะ ยังไม่แจกเราอยากจะมาแจกโปรโมชั่นดีๆก่อน โปรโมชั่นดีๆ รับรถเพียง
สามพันแปดร้อยบาทค่ะ
สามพันแปดร้อยบาทเท่านั้นค่ะ
ยังมีโปรโมชั่นอยู่นะคะ รีบเข้ามาจับมาจองกันได้เลย
จริงๆ ได้ได้ในส่วนของราคาที่ไม่ถึง 3,800 บาทก็มีนะคะ พี่ขานเคยขายก็คือลูกค้าไม่ไม่รับป้ายแดง
อ่า อ่า
ใช้แค่ 800 บาทเท่านั้นค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ลูกค้าบางท่านอาจจะมีป้ายแดงของตัวเองมาอยู่แล้ว
ถูก
บางท่านก็มีมาอยู่แล้วนะคะก็จะใช้เงินรับรถเพียง
ค่ะอันนี้คือ
800 บาท
ใช่ค่ะ อันนี้คือได้รับรถในราคาเท่านี้จริงๆนะคะ ลูกค้าค่ะ ไม่ขี้โม้ไม่ขี้จุลูกค้านะคะ
อ่าสำหรับลูกค้านะคะที่มีรถคันเก่าอยู่แล้วเป็นเจ้าบ้านนะคะ
อืม อืม
ดาวขั้นต่ำแต่ก็ไม่ต้องใช้คนค้ำประกัน
ใช่ค่ะ
ถูก
ก็มีโปร
ก็
ค่ะ
โมชั่นนี้เหมือนกัน
คือ ก็คือไม่มีคนค้ำเลยนะคะ
อ่า
นอกจากนั้นแล้ว อ่า ไม่ใช่ว่าเป็นเจ้าบ้าน เฉพาะเจ้าบ้านนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าที่เคยมีประวัติการซื้อรถมาแล้ว เป็นเจ้าของรถที่ไม่จำเป็นต้องเป็นโตโยต้านะคะ ก็สามารถที่จะมาใช้แคมเปญนี้ได้ค่ะ
อ่า ใช่แล้วค่ะ
อืม
ก็คือลูกค้ามีรถคันอื่น ไม่ว่าจะเป็นของอะไรอะไรก็ตาม
ยี่ยี่ห้อไหนก็ได้
ไม่
อ่า
ค่ะ
จำเป็นต้องเป็นโตโยต้าค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวลูกค้าจะงง
รถไถรถไถยังได้เลยค่ะ
ได้ได้
ค่ะได้ค่ะ
อืม
เดี๋ยวลูกค้าจะงงนะคะ มีรถคันเก่า
ค่ะ คืออะไร
ออกรถไม่ใช้คนค้ำอ่าไม่จำเป็นต้องเป็นของโตโยต้าน่าเจริญ
อืม
ใช่ค่ะ
ก็ได้
ค่ะ
ใช่
อ่าสามารถเข้ามาปรึกษานะคะ ที่ปรึกษาทางการขายนะคะ วันนี้ก็คือนั่งรออยู่ที่เคาน์เตอร์นะคะ เยอะแยะมากมายเลย
ค่ะ
และเรายังมีลูกค้าในโชว์รูมเนี่ย
ใช่ค่ะ
ในไลฟ์อาจจะเห็นนะคะ ลูกค้าก็คือโดนเดินวนไปวนมา
แวะเวียนกันมาชมรถ
ค่ะแพนแพนกล้องให้หน่อย
อ่า
สอบถามรายละเอียดได้ค่ะ
ก็ได้นะคะ
อ่าลูกค้าขึ้นเยอะมากค่ะวันนี้
ว่ามีลูกค้าเราเข้ามาใช่มาติดต่อทั้งทำสัญญา แล้วก็ชมกำลังชมรถใหม่นะคะ
อ่ จบแน่นอน
เรียกได้ว่าโชว์รูมของเราเนี่ยไม่ได้มีแค่รถกระบะใช่ไหมคะ ยัง
อ่ะ
ใช่
จะมีรถเก๋งรถครอบครัวมีทุกแบบทุกสไตล์ให้ลูกค้าได้เลือกแล้วก็ทดลองขับกันได้นะค
อืม ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
ะ
ในส่วนของด้านหลังของเราก็จะเป็นรถเก๋งนะคะขนาดเล็กกระทัดรัดนะคะเหมาะกับการเดินทางเนาะอาจจะไปโรงเรียนนะคะ
อ่ะ ค่ะ
พาลูกๆไปส่งที่โรงเรียนหรือว่าจะไปตลาดนะคะ จับจ่ายซื้อของได้นะคะ อันนี้ช่วงนี้ก็คือเป็นหน้าฝนเนาะ
ใช่ค่ะ
หลายท่านก็ถ้าเกิดว่าไม่มีรถยนต์ใช่ไหมเวลาเดินทางไปตลาดก็จะเปียกฝน
ไม่สะดวกใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ อันนี้ก็ขา
หรือว่าลูกค้าท่านไหนนะคะ ช่วงนี้เราออกบูธบ่อย
อืม
ลูกค้าท่านไหนนะคะ
ใช่
อยู่ที่อำเภออะไรก็สามารถนะคะ พิมพ์เข้ามาบอกเราได้นะ เพราะเดี๋ยวเราจะไปหาท่านถึงที่เลย
เออ
ใช่ค่ะ อยากให้เราไปออกบูธที่ไหนก็คือ
ใช่ที่มี
ค่ะ
แนะนำเรามาได้นะคะ
ตลาดมีสถานที่ให้เรานะคะ เราพิมพ์เข้ามาแนะนำเราได้นะคะ
ใช่ค่ะ
จะได้ไม่ต้องเข้ามาถึงตัวเมืองอำนาจเจริญเลย
ใช่ค่ะ ค่ะ
อ่า เห็นไหม
อ่ะ
เรามีหลากหลายแคมเปญที่จะไปมอบให้ลูกค้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นการออกบูธสัญจร การขับรถเนาะ ขับรถในส่วนของตัวที่ลูกค้าสนใจเนี่ยไปให้ลูกค้าชมถึงที่บ้านได้
อ่า
ค่ะ
มีการคอยให้บริการในส่วนของการทำสัญญาเซ็นสัญญานะคะ
ถึงบ้าน
อ่ารวมไปถึงถ้าหากเซ็นสัญญาผ่านแล้วเรียบร้อยเราสามารถนำรถไปส่งมอบให้ถึงหน้าบ้านกันเลยทีเดียวนะคะ น้องบอมแบ
อ๋อโ
ค่ะ
มค่
หสุดยอด
บริการถึงที่
ะ
มากค่ะ
เลยค่ะ
อือหือ
ค่ะ อ่า คนเข้ามาคอมเมนต์เยอะแล้วค่ะพี่ขานอยากแจกจังเลยค่ะ ในมือพี่ขานคืออะไรนะคะ
ค่ะหนู เป็นชุดเครื่องครัวค่ะ
ชุดเครื่องครัวโอ้โห ครัวรอเรือชัดเจนมาก อ่าชุดเครื่องครัวนะคะ
ค่ะ FC ของคุณพี่
นี่นี่อ่า อ่า
เอาค่ะ ค่ะ FC
ขอขั้นเวลาแป๊บหนึ่งนะคะเพราะว่ามี FC ของพี่ขานนะคะเข้ามานะคะ
ค่ะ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  FC เหมาะสมกับพี่ขานมาก อยู่ในวัยเดียวกัน
เออ อยู่ดิ
อยู่ในวัยเดียวกัน เข้าใจกัน ขอบคุณ FC นะคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ่า ขอ ขอ ขอค่ะ ถามคำถามนิดนึง
ค่ะ เราจะแจก
โปรโมชั่น
อ่ะ
ขออนุญาตนะคะ
ค่ะ
โปรโมชั่นเมื่อกี้ที่พี่ขานได้แจ้งไปนะคะ โปรโมชั่นรับรถของเรานะคะ ที่ยังคงมีอยู่นี้ อ่ะ พิมพ์พิมพ์คำถามให้นิดนึงค่ะพี่มาร์ทโปรโมชั่นรับรถนะคะ ต้องใช้เงินดาวน์เท่าไหร่
อือหือ
โอเค ไอกดกดกดกันอะไร
ใช้เงินดาวเท่าไหร่
อ่า โปรโมชั่นรับรถนะคะ
สามพันสามพันสามพัน
สามพันเท่าไหร่เอ่ย พิมพ์เข้ามาพร้อมกับชื่อเล่น พร้อมกับจังหวัดที่คุณอยู่นะคะ รับเครื่องครัวไปเลย เดี๋ยว AI กำลังสุ่มปักหมุดนะคะ
เซ็ตมีดเครื่องครัว
พิมพ์คำถามให้แล้วเรียบร้อยนะคะ โปรโมชั่นรับรถใช้เงินดาวน์เท่าไหร่ค่ะ
เซตนี้พี่ขานอยากได้มากนะคะ แต่ว่าคงจะไม่สามารถ
พิมพ์เข้ามากันเยอะ ๆ เลยนะคะ AI กำลังสุ่มปักหมุดให้กับลูกค้าที่แชร์ให้เราแล้วเรียบร้อยนะคะ
ค่ะ อืม
ว้าว ขอบคุณคุณบีจากจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ บ้านใกล้เรือนเคียง
ค่ะ
ค่ะ นอกจากนะคะเรามีโปรโมชั่นดีๆนะคะ พี่ติ๊ก
ค่ะ
เรายังมีนะคะ โชว์รูมของเรานะคะ ยังมีศูนย์บริการ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตแนะนำศูนย์บริการนิดนึงนะคะก็คือ
ที่ อ่า ระหว่างระหว่างที่รัน
อะระหว่างที่รอผู้โชคดีนะคะในส่วนของโชว์รูมโตโยต้าน่าเจริญนะคะ
อ่า
นอกจากจะมีการชมโชว์โชว์ในส่วนของรถใหม่ แล้วก็สอบถามรายละเอียดรถใหม่แล้วเนี่ยในส่วนของศูนย์บริการของเรานะคะ เรียกได้ว่าครบครันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของศูนย์ตัวสี ตัวถังและสีนะคะ แล้วก็ฝ่ายเช็คอะไหล่ตรวจสอบสภาพนะคะ แล้วก็ฝ่ายซ่อมบำรุง รวมไปถึงฝ่ายประกันหรือว่าต่อทะเบียนนะคะ เรียกได้ว่ามาที่นี่ครบจบที่เดียวเลยนะคะ ทางเรานะคะมีเจ้าหน้าที่คอยบริการลูกค้านะคะ ในส่วนของอฝ่ายต่างๆเนี่ยมีเจ้าที่คอยให้ให้คำปรึกษา แล้วก็ให้คำแนะนำนะคะ เรียกได้ว่าลูกค้าเนี่ยมาที่นี่ไม่ผิดหวังแน่ ๆ ค่ะ ยังไงน้องติ๊กก็ฝากโชว์รูมของเราไว้ด้วยนะคะโชว์รูมโตโยต้าอำนาจเจริญนะคะ
อือฮึเรียกได้ว่ามาที่โตโยต้าอำนาจเจริญ สามารถเลือกบริการได้ครบวงจรนะคะ
ใช่ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็น
ครบจบในที่เดียว
อ่าฮะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของศูนย์บริการตรวจเช็คระยะนะคะแล้วก็ศูนย์บริการตัวสั่งและสีหากเกิดว่าเกิดอุบัติเหตุอยากซ่อมสีซ่อมตัวถังนะคะเข้ามารับบริการได้ที่นี่
ค่ะ ใช่ค่ะ
และนอกจากนั้น
รวมไปถึงเอ่อฝ่าย
ถ้า ถ้าไม่เกิดเหตุอะไรทั้งนั้นค่ะ
ค่ะ
อยาก ต่อภาษีประจำปีต่อทะเบียนต่ออายุกรมธรรม์ประกันภัยนะคะ
ค่ะ
สามารถเข้ามารับบริการได้ที่โตโยต้าอำนาจเจริญนะคะ
ค่ะ หรือนะคะ โทรเข้ามานัดหมายก่อนที่เบอร์
ศูนย์สี่ห้า
0 4 5 5 1
045 นะคะ
ห้าหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดเจ็ดค่ะ
1 7 7 7 ค่ะ อะ ปักเข้ามาแล้วนะคะ AI ปักเข้ามาแล้วเราขั้นเวลาซะนานเลยโฆษณายาวมาก
ค่ะ
อะ AI ปักเข้ามาแล้วนะคะ ขอแสดงความยินดีกับคุณบีบีจากจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
ค่ะ
คุณบีบีนะคะ แคปหน้าจอนะคะ ชุดเครื่องครัวของเราไม่ว่าจะเป็นมีดนะคะ หลากหลายไซส์นะคะแล้วก็เป็นอะไรนะ
ชุดเครื่องครัว
ชุดเครื่องคอชุด
ชุดมีดเครื่องครัว
ชุด ชุดเครื่องครัว
คอนี้ไม่ไหวแล้วนะมีดเลยนะ
ชุดเครื่องครัวมินิมอลมาก
คุณคุณบีบีจากร้อยเอ็ด
ๆ
คุณบีบีนะคะ จากจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ แคปหน้าจอนะคะ
ค่ะ
โอ้คุณบีบีกำลัง
ค่ะ คุณบีนี่น่าจะทำกับข้าวแบบว่าเซียนเลยทีเดียวนะคะ
แคปแล้วแคปแล้ว คุณบีบีอย่าลืมทักเข้ามาหลังจากไลฟ์จบนะคะที่เพจโตโยต้าน่าเจริญของเรา
คุณบี คุณบีบีถ้าเกิดว่าได้ผ่านมาทางอำนาจเจริญเนาะก็สามารถแวะเข้ามารับรางวัลได้นะคะ แสดงบัตรประชาชนแล้วก็แจ้งในส่วนของ account ของลูกค้าได้เลยนะคะ
ค่ะ ยินดีด้วยค่ะ
ค่ะ
เน้นย้ำอีกรอบนะคะสำหรับผู้โชคดีนะคะ จบไลฟ์แล้วอย่าลืมทักแชทมาด้วยนะคะ
อย่าเพิ่งไปไหนนะคะ เรายังเหลือรางวัลใหญ่อีกหนึ่งรางวัลนะคะ เป็นเครื่องดูดฝุ่นวันนี้ วันนี้นะคะเรามาเร็วไปเร็ว เพราะว่า
เราต้องทำงาน
ฐานกับพี่ติ๊ก
ค่ะ
เดี๋ยวจะไปออกบูธกันที่จังหวัดอะไรช่วยประชาสัมพันธ์อีกหนึ่งรอบได้ไหมคะ
ไปออกบูธนะคะที่ตลาดนัดบ้านพรเจริญนะคะตำบลน่าจะคำเขื่อนแก้วนะคะอำเภอชานุมานจังหวัดอำนาจเจริญนะคะอืม
พบกันที่บูธโตโยต้าน่าเจริญที่นั่นเลยนะคะมีทั้งโปรโมชั่นดีๆ
ค่ะ
แล้วก็รถที่จะนำไปโชว์ให้กับลูกค้าได้รับชม
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ถึงที่
ใช่ค่ะ
อ่าเป็นตลาดใช่ไหมคะพี่หานที่นั่น
ค่ะ เป็นตลาดตอนเย็น
ตอนเย็นช่วงเวลาประมาณกี่โมงถึงกี่โมงคะพี่หาน
รู้สึกว่าน่าจะเริ่มกันที่ 15นาฬิกาเนาะช่วงนี้มันก็จะแดดแรงนิดนึง คนก็จะยังพักผ่อนอยู่ในบ้านอย่างเงี้ยค่ะ
สิบหกนาฬิกาแล้ว
ก็
ค่ะ
กันค่ะ
สิบหก
อยู่ในช่วงเวลาที่แดดร่มลมตกนะคะ
สิบหกนาฬิกา อ่ะสี่โมงเย็นสี่โมงเย็นเอามากันในช่วงที่แบบว่าแดดไม่ร้อนแล้วจะได้มา
อือหือ ใช่
ใช่
ชมรถให้
ค่ะก็จะ
ค่ะ
จุใจกันไปเลย
เดิน เดินช็อปกับข้าวเสร็จแล้วก็
มาชมรถก็จะเจอเซลล์น่ารักน่ารัก
สามารถมาช็อป
หน้าตาแบ๊วๆคอยให้คำปรึกษาอยู่
นี่ ตาโลโลนี่คอยให้คำปรึกษานี่ที่นี่เป็นอย่างจังตาโลกันเบิดทุกคน
อือหื อ เจอเซลล์เจอเซลล์คุณแม่
อ่า แล้วก็เซลล์คุณลู
เซลล์คุณลูกค่ะ
ก แล้วก็มีเซลล์คุณพ่อด้วยนะ
เซลล์คุณพ่อ
คุณพ่อสมานนะคะ ใครเป็น FC
ค่ะ
เรียกว่าครอบครัวเซลล์ค่ะ
คุณพ่อสมานอยู่ที่นู่น
ใช่ไปกันทั้งครอบครัวขนความสนุกสนานนะคะ
แล้วก็
แล้วก็ขับรถไปให้ลูกค้ารับชมกันถึงพื้นที่เลยนะคะ อย่าลืมกันนะคะ
อ่า
มาเจอกันนะคะ พี่น้องบ้านพรเจริญและใกล้เคียงค่ะ
รางวัลใหญ่ รางวัลใหญ่นะคะ อ่ะ เราเอา <laughs> รางวัลใหญ่เรามีคำถามอะไรไหมคะพี่ขาน อยากมีคำถามนิดนึงอ่ะอ่ะ
ให้คุณ MC ดีกว่า
โอเค โอเค เอาอย่างนี้แล้วกัน
อยากตอบ ไม่อยากถาม
รางวัลใหญ่ รางวัลใหญ่นะคะ เมื่อกี้ที่พี่พี่ขานแจ้ง แจ้งข่าวว่าเราจะไปออกบูธนะคะ
ค่ะ
ที่อำเภออะไร
ค่ะ
อ่า นิดนึง นิดนึง ของมันดีอะเนาะ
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 ดีจริงค่ะ
นี่เป็นนะคะ
อันนี้นะคะ
รางวัลนะคะ เป็นเครื่องดูดฝุ่นนะคะ ไร้สายนะคะ ปล่อยน้องทิ้งไว้กับแมวได้เลย
น้องโรบอท
นี่ น้อง robot น้อง robot นะคะ พี่ขานนะคะ แจ้งข่าวสารนะคะ เมื่อกี้ที่เราจะไปออกบูธที่อำเภอตึ๊ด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 นะคะ
ทำอะไรนะ
ออกบูธ
อำเภอชา
ชา
ชาอะไร
ชา ชา
จังหวัดอำนาจเจริญนะคะโอ้ย
ชาดีดาดีดา
คุณเมย์คำเขื่อนแก้วคำเขื่อนแก้วนี่จะเป็นตำบล
ตำตำบลค่ะ
อำเภอชาอะไรเอ่ยนะคะ ชาอะไรเอ่ย อุ้ยเอ็นดูอ่ะคุณเมย์โอ้คุณโม
ชาดีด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 าอ่ะตายแล้ว
กดไม่ออกแล้ว
ชาชาชาอะไรเอ่ยอำเภอนะคะอำเภออะไรเอ่ย
ชาเย็นแต่ไม่เย็นชานะคะ
นี่ ชาชาชา
มุก มุกมุกเริ่ม
ได้แล้ว
อำเภอ
เสี่ยวแล้วนะคะ
อำเภอคำเขื่อนแก้ว เอ็นดูอะลูกค้าบางท่านอยู่ไกลเราอ่ะ ได้ยินชัดคำว่าคำเขื่อนแก้วอ่ะเฮ้อ
อีกรอบหนึ่งเร็วๆเราจะเร็วๆเลย
อ่ะ อ่ะอ่ะเดี๋ยวไม่ไม่ไม่ให้พี่ขานโปรโมชั่น
บ้านพรเจริญนะคะตำบลคันเบือกแก้วอำเภอชานุมานจังหวัดอำนาจเจริญค่ะ
อ่า
ไม่ได้ใบเลย
ไม่ได้ใบ้เลยค่ะบอกเลยค่ะเมื่อกี้
ค่ะไม่ค่อยไม่ค่อยจะได้ใบเลยค่ะอำเภอชานุมาน
อ่า
อืมอำเภอชานุมาน
เดี๋ยว AI จะสุ่มปักหมุดนะคะ ให้กับลูกค้าที่โชคดีนะคะ ได้รับน้อง robot ของเราไปนะคะ เอ็นดูลูกค้าจังหวัดอื่นไง เราก็ต้องแจ้งข่าวสารบ่อยๆ
ไหนไหนไหน
เชียงใหม่อะไรอย่างนี้อ่ะ
โอ้มีคนตอบถูกแล้วค่ะ
มีแล้วค่ะ
ปักเลยค่ะ
ปักเลยค่ะ ปักเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปมอบความสุขต่อที่
ปักเลยค่ะเลยชับชับชับอ่ะใช่
เอาไม่ใช่ค่ะ
ชันนุมานอ่ะเฉลยเฉลยเฉลยนะคะ
ไหม
วันนี้นะคะ
ค่ะ
เวลา 16 นาฬิกานะคะ เราจะไปออกบูธกันที่
บ้านพรเจริญค่ะ
บ้าน
ตำบลคำเขื่อนแก้ว
อำเภอ
อำเภอชา
อำเภอชานุ
ชานุมานค่
นุมานจังหวัดอำนาจเจ
ค่
ะ
ริญค่
ะ
นี่
ะ
AI ปักหมุดมาแล้ว ขอแสดงความยินดีกับคุณแก้มบุ๋มค่ะ
รับไปเลยนะคะ
คุณแก้มบุ๋มนะคะ แคปหน้าจอได้เลย
คุณแก้มบุ๋มที่มีข่าวว่าจะมีวิวาห์ใช่ไหมคะ
คนละคนค่ะ
กำลังจะขอแสดงความยินดีที่ได้รับรางวัลนะคะ
อ่า
และก็ ที่จะได้เข้าสู่ประตูวิวาห์ในเร็วๆนี้นะคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
แคปแล้วใช่ไหมคะ
คนละคน
มาอีกแล้ว FC คุณพ่อ
อ่ะคุณพ่อสมานเข้ากล้องนิดนึงเร็วเมื่อกี้เราเอ่ยถึงไป
<laughs>
อ๋อคุณพ่ออายอ่ะ คุณพ่อเขิน
อะไรนะคะ อ่าลูกค้าที่ได้รับรางวัลนะคะ รบกวนให้ลูกค้านะคะ ทักหา AI ภายในวันนี้นะคะ ใช่ไหมคะ ถูกต้องไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ หลังจากจบไลฟ์นี้
อ่าค่ะ หลังจับ อ่าโอเคค่ะ
ค่ะ แคปหน้าจอลูกค้าแคปหน้าจอของรางวัลแล้วเรียบร้อยนะคะ ส่งเข้ามานะคะ พร้อมกับชื่อที่อยู่นะคะ
ค่ะ ถ้าไม่สะดวกมารับเนาะก็สามารถส่งที่อยู่ให้เราได้เลย
ส่ง ใช่แล้วค่ะ อ่าเดี๋ยวสุดท้ายนี้นะคะ
โอเค
จะขอให้พี่ติ๊กกับพี่ขานนะคะ ฝากช่องทางการติดต่อนะคะสำหรับลูกค้าที่อยากเข้ามาสอบถามเรื่องต่างๆ ภายในโชว์รูม หรือว่าซื้อรถกับเรานะคะอ่าพี่ติ๊กก่อนเลยนะคะ
ก็สำหรับเอ่อลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจนะคะสำหรับการออกรถนะคะรายละเอียดเกี่ยวกับการออกรถ
น่ะน่ะน่ะคุณพ่อน่ะ
ไม่ว่าจะเป็นรถรุ่นไหนก็ตามนะคะ นอกจากการออกรถแล้วนะคะ ในส่วนของลูกค้าท่านไหนต้องการที่จะติดต่อเออในส่วนของต่อทะเบียนต่อประกันภัยนะคะ น้องติ๊กก็สามารถบริการเอ่อช่วยเหลือลูกค้าได้นะคะ เพียงแค่ลูกค้าติดต่อมาที่เบอร์ 091 863 8993 ค่ะ ย้ำนะคะ 091 863 8993 ค่ะ
นี่หนูติ๊กนะ
ค่ะ
หนูติ๊กรออยู่นะคะ
คะ นี่
แค่นั้นละค่ะ
เป็นข่อยกับกระสือกับยายติ๊กเอา
ของน้องติ๊กแค่นั้นค่ะ
อ่าของพี่ขานเอาพี่ขานเอาเอาเราโชว์ของเลย
ของพี่ขานแค่ติดต่อค่ะ แต่ของพี่ขานติดต่อแล้วพี่ขานแถมเพียบค่ะ
นี่
อ่า แถมเพียบนะคะ
เกทับมากค่ะ เกทับมาก
ขออะไรมาบอกเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าของน้องติ๊กหรือลูกค้าของใครก็ตามที่กำลังเซ็นสัญญาอยู่ในตอนนี้ หากฟังพี่ขานแล้วนะคะ อยากได้ของแถมอะไรเพิ่มเติมนะคะ สามารถทักหาเซลล์พี่ขานได้เลยนะคะ เบอร์ 083 143 8149 ไม่ค่อยจะส่งซิกบอกลูกค้าโต๊ะข้างๆเลยนะคะ <laughs> ค่ะอ่ะผู้เล่นนะคะหยอกๆกันไปนะคะอาค่ะสำหรับลูกค้านะคะที่ต้องการที่จะเข้ามาในส่วนของการนัดหมายเช็คบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะ ก็สามารถเข้ามาติดต่อได้ทุกวันนะคะ วันจันทร์ถึงวันเสาร์แต่ว่าถ้าต้องการติดต่อในส่วนของการสอบถามเรื่องรถแคมเปญรถนะคะ เปิดบริการทุกวันนะคะ วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์นะคะ หรือโทรติดต่อเข้ามาที่ศูนย์บริการนะคะ โทรเบอร์ 045511777 นะคะ
อ่ะฝากเบอร์พี่ขานอีกสักหนึ่งรอบ
เบอร์พี่ขานะคะ เบอร์ 0831438149ค่ะ
เบอร์น้องติ๊กนะคะ 0 9 1 8 6 3 8 9 9 3 ค่ะ
มีทุกอย่างค่ะยกเว้นตังค์
ใจเย็นๆค่ะใจเย็นๆค่ะใจเย็นๆนะคะ
อยากขายค่ะช่วงนี้
อยากขายมากค่ะ
อยากขายค่ะดิวดิวมีดิวหรือยังดิวดิวเยอะมาก
อยากขายมาก ดิวทุกวัน ดิวทุกเวลาทุกครึ่งชั่วโมงเรื่องดิว
อ่าลูกค้าคะใจเย็นๆนะคะ เลือกให้ถูกนะคะเซลล์ท่านนี้นะคะก็โปรโมชั่นเยอะของแถมเยอะจุกๆ
ดิวทุก มาก
เซลล์พิติกนะคะ บริการดี
เยอะทุกอย่างค่ะ บริการดีของแถมเยอะแบบจุกจุกจุกจนจุกยังคอหอยเลยค่ะ
อ่ะ ใจเย็นๆนะคะ ทุกท่านค่ะอ่าพอแล้วพอแล้วพอแล้วเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวเราไม่มีอะไรพูดแล้วนะแม่
รถ รถหมดหน้าตากเพราะว่าอยากขายอยากขายมากค่ะ บอกตามตรงว่าอยากขายมาก มีปัญหาอะไรติดขัดอะไรโทรมาเถอะค่ะ อยากขายมากค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก่อนจะจบไลฟ์นะคะ ฝากเรื่องฝนตกฝนฟ้าอากาศนิดนึงนะคะ ช่วงนี้ก็การเดินทางนะคะ
ค่ะ
ก็อาจจะมีฝนตกบ้างแดดบ้างนะคะสำหรับลูกค้าที่กำลังเดินทางนะคะ ก็ขับรถด้วยความระมัดระวังนะคะ แล้วก็รักษาสุขภาพด้วย
ค่ะ
ด้วยความเป็นห่วงจากโตโยต้านาเจริญนะคะสำหรับวันนี้เราสามคนก็ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วายย่อด้วยค่ะวายย่อค่ะ
เอาละเอาละ